สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบตัวโปรแกรม e-สารบรรณนะครับเวอร์ชัน 2.1 นะครับผม ทางเราได้เพิ่ม filter ค้างส่งลงไปนะครับ เริ่มเลยนะครับ จะมีก่อนอื่นเลยก็ต้อง login ก่อนนะครับผม login เข้าไปแล้วตัว filter ค้างส่งนี้จะอยู่ใน โรงรับหนังสือภายในนะครับ ตรงนี้ครับผม ครับผม อยู่ตรงแถบฟิลเตอร์สถานะแล้วก็เลือกที่ค้างส่งครับ เห็นได้ว่ายังมีตัวค้างส่งอีกนะครับ ต้องมาปรับตำแหน่งงานครับผมเป็น ปลัดเทศบาลนะครับ แล้วก็ไปที่โรงหนังสือรับภายในนะครับ แล้วก็ไปที่ค้างส่งครับผม ก็จะขึ้นครับผมหนังสือที่ยังไม่ได้กดส่งเมื่อมี หนังสือมาหาเรานะครับลองเป็นนายก อีกรอบหนึ่งนะครับ กดที่ค้างส่งครับผม ก็เห็นได้ว่ายังมีหนังสือค้างส่งอีกเยอะเลยนะครับ เอาไว้ใช้ตรวจสอบว่าอันไหนส่งแล้วยังไม่ได้ส่งนะครับ แบบง่ายๆครับผม โอเคแค่นี้ครับขอบคุณครับ